Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะแค่นั้นแหละเจ้าเชฟโรบอท
เกิดจากชีวิตเป็น LittleChef วันนี้ทำชีสเค้กข้าวเหนียวมะม่วง มี Graham cracker
น้ำตาล
เนยละลายข้าวเหนียวมูน ครีมชีส
น้ำตาล
Lime juice sour cream วานิลลา
อืมวิปปิ้งครีม มะม่วง
คือคือ subscribe กดไลค์กดแชร์หนึ่งจริงๆมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เย้ บดแครกเกอร์ในถุงซิปล็อกให้ละเอียดค่ะ ผสมแครกเกอร์เนยละลายกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ แบ่งใส่ cup ค่ะ กดให้แน่นค่ะ ใส่ข้าวเหนียวมูนบนฐานแครกเกอร์กดเล็กน้อยค่ะ ตีครีมชีสให้เนียนค่ะ ใส่น้ำตาล sour cream กลิ่นวานิลลา น้ำมะนาว คนให้เข้ากันค่ะ ทีวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดค่ะ แบ่งวิปครีมให้เริ่มส่วน Cream cheese เทละครึ่งค่ะ ตักแบ่งใส่ขาบนข้าวเหนียวมูนค่ะ ปิดรับเข้าตู้เย็นอย่างน้อยสี่ชั่วโมงค่ะ ใส่มะม่วงหั่นเจ้าด้านบนชีสเค้กค่ะ
โอ้ยจิมมี่
Yummy.
Yummy. อืมอืมอืม Bye bye.
Bye.